มันคือโบราณสถาน เชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นหลักฐานว่ามนุษย์ในยุคนั้นไม่ได้ทำตัวเร่ร่อนเหมือนคนป่า อยู่มานานกว่าบันทึกของคัมภีร์ไบเบิล เป็นหลักฐานว่ามนุษย์มีอารยธรรม มีความรู้ด้านวิศวกรรมและดวงดาว หลักฐานจารึกฟ้องถึงเทคโนโลยีอันน่าเหลือเชื่อ จนทำให้เกิดทฤษฎีขึ้นมา ว่าพวกเขาอาจมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่มนุษย์ต่างดาวโบราณมอบให้ เกอเบคลีเตเป โบราณสถาน 12,000 ปี ณ บริเวณเชิงเทือกเขาทอรัส ในภูมิภาคที่เรียกว่าทัชเตเปแล มันแปลว่าเนินหิน อยู่ในประเทศตุรกี มีแหล่งโบราณคดี ตั้งอยู่บนที่ราบสูงหินปูน เป็นเนินดินที่ถมซ้อนกันหลายชั้น คาดว่าน่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์ ที่ทำให้มันเป็นเนินมาตลอดหลายพันปี เนินดินสูงประมาณ 15 เมตร ครอบคลุมพื้นที่ราว 8 เฮกตาร์หรือประมาณ 50 ไร่ ชื่อของมัน เกอเบคลีเตเป ชื่อนี้ถูกเรียกตามลักษณะพื้นที่มันตั้งอยู่บนเนินดินสูงที่มีลักษณะเหมือนคนท้องป่อง ในภาษาตุรกี เกอเบคลีมันแปลว่ามีพุงหรือท้องป่องครับ ส่วนเตเปมันแปลว่าภูเขา เกอเบคลีเตเปก็เลยแปลว่าเนินเขาพุงป่อง ชาวเคิร์ดพื้นที่เรียกที่นี่ต่างออกไป เช่นเกรียมิราซานแปลว่าเนินแห่งความปรารถนา ชาวบ้านมองว่าเป็นเนินศักดิ์สิทธิ์ครับ อีกคำเคราบเรสเกแปลว่าซากหักพังสีดำที่อาจตั้งชื่อเพราะมองว่ามันเป็นสถานที่เก่าแก่ นักโบราณคดีเชื่อว่าในช่วงที่มันยังถูกใช้งานนั้น สภาพแวดล้อมน่าจะไม่ได้เป็นแบบนี้ เนื่องจากมีหลักฐานบางอย่าง บอกว่าพื้นที่ที่มันตั้งอยู่ เคยมีอากาศอบอุ่นและร้อนชื้น น่าจะเคยมีทุ่งหญ้าสเตปโล่งกว้าง อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารจากป่าอันหลากหลาย มีธัญพืชอย่างพวกข้าวสาลีไอคอน ข้าวสาลีและบาเล่ เป็นแหล่งอาหารสำหรับสัตว์ป่าขนาดใหญ่ ที่น่าจะมีตั้งแต่ฝูงแกะป่า แพะป่า และฝูงกาเซล ที่จะเดินทางผ่านพื้นที่นี้ตามฤดูกาล การค้นพบสถานที่แห่งนี้ถูกบันทึกเอาไว้ว่ามีอยู่2ครั้งครับ ครั้งแรกพบช่วงปี 1963 จากโครงการสำรวจร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยอิสตันบูล นำโดยฮาเลชัมเบล และมหาวิทยาลัยชิคาโก นำโดยโรเบิร์ตจอห์นเรดวูด ตอนนั้นปีเตอร์เบเนดิก นักโบราณคดีชาวเยอรมัน เขาพบเครื่องมือหินบนพื้นที่ มันมีลักษณะของยุคหินใหม่ตอนปลาย ก่อนจะเข้าสู่ยุคเครื่องปั้นดินเผา แต่ทีมสำรวจที่ไปด้วยกัน ตีความยอดของเสาหินรูปตัวทีที่โผล่พ้นดินขึ้นมาตอนนั้นว่า มันอาจจะเป็นแค่ป้ายหลุมศพหิน ที่น่าจะสร้างขึ้นในยุคไบเซนไทน์ทำให้บันทึกถูกเขียนเอาไว้ ว่ามันไม่มีอะไรมากมายไปกว่าป้ายหลุมศพ จนเข้าเดือนตุลาคมปี 1994 คลาวส์ ชมิดนักโบราณคดีชาวเยอรมันเช่นกันได้ตัดสินใจกลับมาประเมินพื้นที่นี้กันอีกครั้งสาเหตุเพราะเขาเคยเห็นเสาคล้ายๆกันเมื่อครั้งได้ไปทำงานในโบราณสถานเนวาลีโครีที่มีความเก่าแก่ประมาณ 10,000 กว่าปีภายใต้การนำของฮาราลด์ ฮาฟมันจากสถาบันโบราณคดีเยอรมันพวกเขาพบโครงสร้างอาคารศักดิ์สิทธิ์และเสาหินปูนรูปตัวทีที่ตอนนั้นถือเป็นสถาปัตยกรรมที่ยังไม่ได้พบกันสักเท่าไหร่ทำให้ทันทีที่เขาได้เห็นมาที่เกอเบคลีเตเปเขาก็รู้เลยว่ามันมีลักษณะแบบเดียวกันกับที่พบในเนวาโครีมากๆเขาจึงตระหนักได้ว่าแท่งหินรูปตัวทีนี้มันไม่ใช่ป้ายหลุมศพแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของยอดเสาหินขนาดใหญ่จากยุคก่อนประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันแน่ๆจนปีต่อมาคริสต์ศักราช 1995 คลาวส์ ชมิดได้เริ่มโครงการขุดค้นอย่างเป็นระบบภายใต้ชื่อของพิพิธภัณฑ์ชานลีอูฟาและสถาบันโบราณคดีเยอรมัน ผลการทำงานของเขาทำให้พบโครงสร้างและเสาหินรูปตัวทีต้นแรกที่เชื่อได้ว่าจะเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งการศึกษาด้านอารยธรรมของมนุษยชาติ ด้านเรื่องของอายุมันถูกระบุว่าเก่าแก่ถึงประมาณ 12,000 ปีซึ่งอายุที่เก่าแก่ขนาดนี้ทำให้มีกลุ่มผู้เชื่อในคัมภีร์ไบเบิลมองว่ามันอาจจะไม่ได้เก่าแก่ขนาดนั้นจริงๆเพราะถ้าคำนวณจากไบเบิลโลกนี้มีอายุเพียงแค่ 6,000 ปีโบราณสถานอายุระดับหมื่นปีย่อมเป็นสิ่งผิดพลาดของนักโบราณคดีที่ใช้วิทยาศาสตร์ตัดสินแต่กับฝั่งนักโบราณคดีกระแสหลักพวกเขามั่นใจในอายุของเกอเบกลีเตเปครับเพราะเขาใช้วิธีการหาค่าอายุด้วยระบบเรดิโอคาร์บอน 14 พวกเขาไม่ได้วัดค่าอายุของหินแบบที่ประเทศอินโดนีเซียเคยใช้วัดหรอกนะครับพวกเขาใช้วิธีวัดอายุของอินทรีย์วัตถุที่พบอยู่บนโครงสร้างที่ยังหลงเหลืออยู่ซากถ่านไม้ในเตาไฟซากกระดูกสัตว์ที่พบในชั้นดินหรือเศษอินทรีย์วัตถุที่พบผสมอยู่ในวัสดุฉาบผิวผนังใช้ตัวอย่างมากมายหลายร้อยชิ้นส่งไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการหลายแห่งและผลจากทุกแห่งมันก็บ่งชี้ว่าเก่าแก่ประมาณ 12,000 ปีทั้งสิ้น นอกจากระบบเรดิโอคาร์บอน 14 ยังมีการตรวจสอบซ้ำอีกวิธีมันคือการเปรียบเทียบรูปแบบของเครื่องมือหินจากการวิเคราะห์วิธีสร้างมันขึ้นมาพวกเขาใช้หัวลูกศรที่พบมันมีลักษณะค่อนข้างจะเฉพาะตัววิธีกระเทาะหินให้มีลักษณะแบบนั้นมันตรงกับแหล่งโบราณคดีอื่นๆที่พบในตะวันออกกลางอีกหลายแห่งซึ่งทุกแห่งล้วนได้รับการยืนยันมาก่อนว่าล้วนอยู่ในยุคหินใหม่ก่อนยุคเครื่องดินเผาทำให้การกำหนดอายุของโบราณสถานแห่งนี้มีความน่าเชื่อถือกว่าในคัมภีร์ไบเบิลครับ มาดูกับอีกสิ่งที่พบโบราณสถานมีลักษณะเป็นโครงสร้างวงกลมขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 10 เมตรถึง 30 เมตรผลสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ระบุว่ายังมีโครงสร้างลักษณะนี้ถูกฝังอยู่อีกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 16 แห่งใต้พื้นดินอาจมีเสาหินรูปตัวทีซ่อนอยู่อีกกว่า 200 ต้นต้นสูงที่สุดมี 2 ต้นอยู่ตรงกลางแต่ละต้นอาจจะเคยสูงถึง 6 เมตรและมีน้ำหนักมากถึง 50 ตันที่น่าจะสกัดมาจากเหมืองหินปูนที่อยู่ไม่ไกลจากเนินเกอเบกลีเตเปแห่งนั้น คำถามที่ตามมาสังคมยุคหินใหม่พวกเขาใช้เทคโนโลยีแบบไหนในการเคลื่อนย้ายและติดตั้งเสายักษ์เหล่านี้ ส่วนตัวของคลาส สมิธเขาเชื่อว่าจะเทคโนโลยีไหนก็แล้วแต่ย่อมต้องการแรงงานจำนวนมหาศาลในการที่จะนำเสาหินขึ้นมาตั้งในสถานที่ถ้าจะให้เดาก็ต้องระดับหลายร้อยคนที่อาจเกณฑ์แรงงานโดยกลุ่มผู้นำทางความคิดที่อาจจะเป็นผู้นำศาสนาในยุคโบราณกาลไม่ต่างกับการเคลื่อนย้ายรูปปั้นโมอาย แต่ทฤษฎีของคลาส ชมิดก็ถูกทักท้วงจากนักวิชาการกลุ่มอื่นๆที่ได้ทดลองด้วยวิธีการแบบฟิสิกส์เสนอความเป็นไปได้เพิ่มเติมว่าอาจมีการใช้แรงงานเพียง 7-14 คนเพื่อเคลื่อนย้ายมันด้วยการชักรอกและใช้วิธีทำให้พื้นที่มีความลื่นซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่ นอกจากโครงสร้างรูปวงกลมยังพบอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่น่าจะเกิดขึ้นในยุคหลังอีกด้วยนะครับเช่นอาคารเสาสิงโตและโครงสร้างพิเศษอย่างคอมเพล็กซ์ E หรือวิหารแห่งหินซึ่งมีพื้นสกัดเรียบไปกับชั้นหินดั้งเดิมและยังพบโบราณวัตถุน่าสนใจอย่างเสาโทเทมมันสูงเกือบ2 เมตรสลักเป็นรูปร่าง3ร่างทับซ้อนขึ้นไปและยังพบรูปสลักอวัยวะเพศชายอีก 2-3 ชิ้นที่ยังไม่สามารถระบุอายุของมันได้ที่พื้นผิวของเสารูปตัวทีพบลายสลักนูนต่ำหลากหลายที่แสดงให้เห็นโลกทัศน์ของผู้คนโบราณภาพสัตว์มากมายที่ถูกพบมักเป็นสัตว์นักล่าที่มีความดุร้ายเช่นสิงโตหมูป่าสุนัขจิ้งจอกและงู คลาวชมิดมองว่าภาพสลักเหล่านี้สำหรับคนยุคนั้นอาจจะไม่ได้หมายถึงสัตว์นักล่าแต่อาจหมายถึงสัตว์ผู้พิทักษ์ไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อว่าพวกมันคือตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและกับเสาหินนี้มันคือเสาหินหมายเลข 43 หรือเสาหินแร้งนักวิชาการยังถกเถียงกันไม่จบครับบางท่านมองว่ามันอาจไม่ใช่แค่ภาพสลักนกแร้งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการบันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางดาราศาสตร์เป็นบันทึกที่เกี่ยวข้องกับหายนะที่เมื่อประมาณ 1950 ปีก่อนคริสตกาลเคยมีการพุ่งชนของดาวหางครั้งใหญ่โดยกลุ่มนี้เชื่อว่าการมาของมันครั้งนั้นคือสาเหตุทำให้โลกเข้าสู่ยุคยังเกอร์ไดรแอสหรือยุคน้ำแข็งแบบเฉียบพลันถือเป็นสมมติฐานจากมุมมองอีกแบบที่ยังไม่ได้การยอมรับเป็นวงกว้างพอข้อมูลที่พบมันไม่มีบันทึกลายลักษณ์อักษรแบบนี้นักโบราณคดีจึงต้องเดาเอาจากสิ่งที่พบก่อนหน้ามาเปรียบเทียบและก็มีนักไม่วิชาการอีกกลุ่มที่คิดนอกกรอบวิชาการออกไปเลยนั่นก็คือกลุ่มของอีริก ฟอนดานิเกนเจ้าของทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณเขามองว่าความซับซ้อนของสถาปัตยกรรมที่พบในโบราณสถานเกอเบกลีเตเปนั้นมนุษย์ยุคหินไม่มีทางจะสร้างมันขึ้นมาได้แน่ๆอีริกตั้งคำถามคนธรรมดาที่ไหนจะสามารถตัดและเคลื่อนเสาหินหนัก50 ตันโดยไม่ต้องการเทคโนโลยีชั้นสูงมาช่วยดูที่เสานั่นสิรูปร่างมันคล้ายมนุษย์ที่ไร้ใบหน้าใช่ไหมนั่นอาจจะเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตต่างดาวไหนจะสัญลักษณ์ที่พบบางชิ้นอย่างเช่นสิ่งนี้มันมีความคล้ายกับกระเป๋าถือเรียงกันหลายใบ มันมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเป็นอุปกรณ์จากเอเลี่ยนโบราณ คลาชมิดออกมาแย้งทันทีในฐานะที่เขาเป็นผู้ค้นพบและสำรวจจริงจังเขาได้ออกมาพูดพร้อมกับเน็กมีการูผู้อำนวยการขุดค้นคนปัจจุบันยืนยันว่าหลักฐานทั้งหมดนั้นไม่มีตรงไหนที่บอกว่ามาจากเอเลี่ยนหรอกทุกอย่างมันเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้นการเอาทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณมาใช้อธิบายถึงสิ่งก่อสร้างยุคโบราณนั้นมันถือเป็นการดูถูกภูมิปัญญามนุษย์โบราณโดยเฉพาะกลุ่มชนที่เป็นบรรพบุรุษของชาวตุรกีมันเป็นการกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยคนโบราณเขาไม่ได้โง่อย่างที่อีริกเข้าใจเพราะนอกจากจะพบเกอเบกลีเทเปแล้วยังมีการพบเหมืองหินโบราณและเครื่องมือหินสกัดนับไม่ถ้วนและพบเสาหินที่ยังสกัดไม่เสร็จถูกทิ้งคาอยู่ภายในเหมืองโบราณนั่นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าที่นี่ถูกก่อสร้างโดยฝีมือของมนุษย์สัญลักษณ์ทั้งหมดที่พบล้วนสอดคล้องกับวัฒนธรรมยุคหินใหม่ในภูมิภาคจะเอาเอเลี่ยนเข้ามาในสมการทำไมมันรกพื้นที่การบันทึกเปล่าๆนี่ถ้าเป็นสักหลายสิบปีก่อนหน้าทฤษฎีของอีริกฟอนดานิเกนก็ถือว่าหวือหวามากนะครับแต่เราไม่ควรจะด้อยค่ามนุษย์ดึกดำบรรพ์ว่าไม่มีปัญญาจะสร้างอะไรเองสักอย่างเลยนะครับ เสารูปร่างตัวทีหลายต้นสลักให้เป็นลวดลายของสัตว์หลายตัวมีลักษณะเหมือนกับคนคือมีแขนและมีมืออยู่ด้านข้างลำตัวบางลายสลักผ้าเตี่ยวคาดเอวบ่งชี้ว่าถ้าไม่ได้ให้มันเป็นตัวแทนของมนุษย์ก็เป็นตัวแทนของบรรพบุรุษหรือสิ่งเหนือธรรมชาติมากกว่าที่จะมองให้เป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาว นอกจากนี้ยังพบหลักฐานของความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาหัวกะโหลกซึ่งเป็นความเชื่อที่พบได้ทั่วไปในยุคหินใหม่แถบนั้นโดยชิ้นส่วนกะโหลกดังกล่าวมีร่องรอยของการกรีดบนพื้นผิวและการเจาะกะโหลกให้เป็นรูแบบนี้ครับต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ให้เห็นทั้งหมด มาดูสมมติฐานอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับพวกเขามองว่าเกอเบกลีเทเปมันอาจจะเป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้แสวงบุญที่เดินทางผ่านมาหรือเปล่าคำตอบมาอยู่ที่การค้นพบเพิ่มเติมครับคือสถานที่โดยรอบยังพบสถานที่ที่เชื่อได้ว่าถูกสร้างเพื่อตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนั้นแบบถาวรครับทั้งโครงสร้างที่พักอาศัยหินโม่จำนวนนับพันและระบบกักเก็บน้ำฝนที่ใช้วิธีสกัดหินเข้าไปชั้นในให้มีความจุประมาณ150ลูกบาศก์เมตรมันชัดเจนว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่มีกิจวัตรประจำวันรวมถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ปริศนาที่ชวนสงสัยพวกเขาทิ้งเกอเบกลีเทเปไปเพราะอะไร ตอนแรกมีผู้ตั้งสมมติฐานว่าเหล่าผู้ที่จากไปตัดสินใจฝังกลบสถานที่นี้ก่อนออกเดินทางแต่ปัจจุบันพบหลักฐานทางธรณีวิทยาบ่งชี้ถึงเหตุการณ์แผ่นดินถล่มหลายครั้งเพราะมันมีพื้นที่สูงกว่าอยู่ใกล้ๆนั่นคือสาเหตุที่ทำให้โครงสร้างสูงใหญ่พังทลายโดยภายในดินที่ทับถมนั้นพบเศษซากที่พักอาศัยรวมถึงเศษขยะโบราณจำนวนมากแม้แต่ชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่พบหลายชิ้นอาจเกิดจากแผ่นดินถล่มทับพวกเขาเพราะเมื่อดูจากลักษณะการนอนมันไม่ใช่การฝังกลบตามพิธีกรรมโบราณคลาวชมิดเสียชีวิตในปี 2014 ครับโครงการของเขาไม่ได้หยุดลงแต่อย่างใด ได้ลีแคลร์รับหน้าที่ประสานงานในส่วนสถาบันโบราณคดีเยอรมัน ก่อนที่การดำเนินงานทั้งหมดจะถูกส่งต่อให้เนกมิการูทำงานร่วมกับนักโบราณคดีนานาชาติในปัจจุบัน จนถึงปี 2018 ภรรยาม่ายของคาร์ลชมิดได้ออกมาแสดงความกังวลต่อโครงการสร้างหลังคาคลุมและทางเดินสำหรับนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชม เธอมองว่าการก่อสร้างของเหล่านี้ใช้เครื่องจักรกลหนักและคอนกรีต มันอาจสร้างความเสียหายให้กับแหล่งโบราณคดี ซึ่งทางตุรกีได้ออกมาปฏิเสธแล้วครับว่า มันไม่น่าจะทำให้เกิดความเสียหายอะไร เพราะเป็นการสร้างครอบจุดสำคัญของโบราณสถานเท่านั้น แต่กลุ่มที่ศึกษาอยู่วงนอกนั้น มองว่าพื้นที่ทั้งหมด มันสามารถเป็นโบราณสถานได้เมื่อขุดค้นลงไปเรื่อยๆ จึงกลายเป็นเรื่องของความขัดแย้ง ภายใต้ความต้องการของแต่ละฝั่งครับ และในปี 2018 นี้เอง ทางยูเนสโกได้ประกาศให้เกอเบกลีเทเปได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ในสถานะของหลักฐานแรกสุดของสถาปัตยกรรมขนาดมหึมาที่ก่อสร้างขึ้นมาโดยฝีมือของมนุษย์ และเชื่อไหมครับ จากวันแรกที่พบมาจนถึงปัจจุบัน การขุดค้นที่พบไปแล้วนั้น ถือเป็นแค่ 10% ของพื้นที่ที่คาดหวังทั้งหมดเท่านั้นเองครับ และนอกจากเกอเบคลีเทเป ยังมีการพบโบราณสถานแห่งอื่นๆด้วย เช่นที่คาราฮันเทเป ที่มีความเก่าแก่ในยุคสมัยใกล้เคียง ที่ทำให้เห็นได้ว่าเมื่อก่อนเคยมีชุมชนอาศัยอยู่เป็นกลุ่มก้อนกันแล้ว แต่ที่โบราณสถานคาราฮันเตเป เสารูปตัวทีของพวกเขาเน้นการสลักรูปของมนุษย์มากกว่ารูปสัตว์ครับ และยังพบห้องที่เต็มไปด้วยรูปสลักอวัยวะเพศชายเช่นกัน บ่งบอกถึงความเชื่อที่แม้จะหลากหลาย แต่ก็มีรากฐานวัฒนธรรมที่เหมือนกันมากๆ ที่นอกจากความเก่าแก่อันท้าทาย โบราณสถานเหล่านี้ยังท้าทายบันทึกของคัมภีร์ไบเบิลด้วยว่า ความเก่าแก่ของมนุษยชาตินั้น อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับมนุษย์คู่แรก ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาก็เป็นได้ หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี